สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้มาอยู่กับเกม คือที่จริงมันไม่มีชื่อภาษาอังกฤษนะครับ แต่มันผมขอ ตั้งชื่อว่า friend ละกันนะครับ เกมนี้นะครับผมได้บอกว่าเรานะครับทำงานมาอย่างหนักนะครับ ผมกลับบ้านมาก็ครอบครัวก็ไม่ได้แบบอยู่รอทานข้าวกับเรานะครับผมจนกระทั่งมีเพื่อนสนิทโทรมาหานะครับผมเพื่อที่จะชวนเราเนี่ยออกไปกินขนมด้วยกัน เราเองเนี่ยก็คิดว่ามันไม่น่าจะมีอะไรนะครับผมเพราะเราเองเนี่ยก็รู้จักกับเพื่อนคนนี้ดีนะฮะ แต่ ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่อย่างที่เราคิดล่ะ ก็เรื่องย่อเป็นแบบนี้นะครับผมนะ มาดูเกมเต็มกันเลย What the เปิดมาก็ปั่นแล้วว่าอะไรวะเนี่ย เฮ้ยในที่สุดก็กลับมาถึงบ้านแล้ว วันนี้งานหนักเป็นบ้าเลยเจ้าบอสนั่นก็ขี้บ่นจังวัด ฉันได้แค่บ่นในใจ เพราะวันนี้มีงานเยอะมาก ฉันเหนื่อยจนไม่อยากอาบน้ำเลยแฮะ รีบไปนอนดีกว่า วันนี้ขี้เกียจมากซะจนไม่อยากทำอะไรเลย เอ๊ะ ใครโทรมากันละเนี่ย โอ้ เอ๊ะ ส้มโทรมาอย่างนั้นเหรอ รับหน่อยก็แล้วกัน ฮัลโหล โอ้โห สวัสดี โทรมามีอะไรเหรอ คุณพูดออกไปด้วยความเหนื่อยหน่าย ว่าจะหลับให้สบาย แต่กลับมีคนโทรมาเนี่ยนะ เออ คิดแล้วก็เหนื่อยเลย เสียงเธอดูเหนื่อยๆนะ ขอโทษที่โทรมารบกวนตอนนี้ พอดีว่าฉันเพิ่งซื้อขนมมาน่ะ สนใจมากินด้วยกันไหม ตัวเอกเราน่าจะเป็นผู้หญิงนะครับ เพราะว่ามัน บอกอีกฝ่ายด้วยเธอนะครับ ผมชอบพากย์เป็นเสียงผู้ชายตลอดเลยไม่รู้ทำไม ตกลง เดี๋ยวไปนะ เมื่อได้ยินคำว่าขนม สัญชาตญาณความหิวก็ได้เกิดขึ้น ความเหนื่อยล้าหายไป อาจจะฟังดูเหมือนเห็นแก่กิน แต่ฉันก็ตอบตกลงไปแล้ว ไม่ต้องพูดให้มากความ ฉันรีบแต่งตัวและออกจากบ้านทันที วันนี้ฉันโชคดีจริงๆ ได้กินขนมฟรีด้วย บ้านเหมือนชินจังเลย ผ่านไปประมาณ 30 นาที ฉันมาถึงบ้านของน้ำส้ม คงเป็นบ้านหลังนี้ละมั้ง รีบเข้าไปข้างในดีกว่า ฉันเดินไปเคาะประตูหน้าบ้านของน้ำส้ม ผ่านไปสักพัก เธอก็ออกมาเปิดประตูให้ฉัน อ้าว มาแล้วเหรอ ยินดีต้อนรับสู่บ้านของฉันนะ <laughs> ป่ะ รีบไปเข้าข้างในกันดีกว่า <laughs> นี่คือห้องนั่งเล่นของฉันเอง ทำตัวตามสบายเลยนะ แล้วเธออยากจะกินขนมอะไรล่ะ เดี๋ยวฉันไปเอามาให้ เค้กสตรอเบอรี่อะไรก็ได้เกรงใจ ถ้าเป็นผมผมเอาอะไรก็ได้นะ ของฟรีผมไม่อยากเลือกนะฮะ ถ้าเลือกแล้วเดี๋ยวมันจะไม่ฟรี เอาน่าไม่ต้องเกรงใจ ไม่เอาอะไรก็ได้ ฉันกินได้หมดแหละ โอเค รอแป๊บนะ เดี๋ยวไปเอามาให้ ตอนนี้ฉันอยู่คนเดียวในห้องแล้วสินะ ทำอะไรดีล่ะ พูดยังไม่ทันขาดคำ ฉันก็ได้กลิ่นอะไรบางอย่าง กลิ่นอะไรวะเนี่ย โคตรเหม็นเลย ก่อนที่ฉันจะพูดอะไร ฉันก็ได้ยินเสียงที่คุ้นเคย เสียงนั่นดูเจ้าเล่ห์มาก มันดังมาจากข้างหลังฉัน แต่พอฉันหันหลังไป ฉันถึงกับต้องช็อก โว้ โอเค ผมจะไม่สนใจไอ้หนูนั่น ผมจะโฟกัสที่เกม ฉันไม่รู้หรอกนะ ว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับเธอ ฉันว่าไม่ใช่เรื่องดีแน่ จ้องฉันแบบนี้ มีอะไรติดหน้าฉันหรือเปล่า เปล่าหรอก <laughs> ถ้าไม่มีอะไรแล้วก็กินเค้กซะสิ สุดท้ายก็เป็นเค้กสตรอเบอรี่อยู่ดีนะครับ เค้กนี่มันดูน่ากินนะ แต่ทำไมมันรู้สึกมีอะไรแปลกๆ กลิ่นมันแปลกๆแฮะ ฉันควรกินมันดีไหม ลืมบอกเกมมี3ฉากจบนะครับ ก็จะเก็บทุกฉากจบแหละ เพราะว่าเกมน่าจะสั้นๆ ไม่ เอ๊ะ ทำไมไม่กินเค้กล่ะ พอดีฉันไม่ค่อยหิวน่ะ แต่ดูเหมือนเธอยังหิวอยู่เลยนะ ฉันว่าตอนนี้สถานการณ์มันเริ่มไม่ปกติแล้ว ฉันควรหาข้ออ้างเพื่อหนีออกไปจากที่นี่ดีไหม หรือว่าฉันควรจะยอมกินเค้กนี่ หาข้ออ้างไปเลย พอดีฉันต้องกลับแล้วน่ะ แม่โทรตามแล้ว อ้าว จะกลับแล้วเหรอ ใช่ โอ้ งั้นก็บายบายนะ บายนะ ไอ้คนโกหก เจ้าคนโกหก เจ้าคนโกหก แบบนี้ให้อภัยไม่ได้ แบดเอ็นที่1 คนโกหก ดูเหมือนว่าคำโกหกของคุณนั้นจะฟังดูไม่ขึ้น แล้วคุณก็ถูกเธอจับได้ เห็นได้ชัดว่าเธอคงไม่พอใจที่คุณโกหก ก็มีเหตุผล โอเค ยอมกินเค้กครับ ช่างเถอะ กินไปคงไม่มีอะไรหรอก โอเค กินไปทั้งจานเลย เป็นไงมั่ง อร่อยไหม มันก็ ทำไมมันรู้สึกง่วงจัง <laughs> ไม่คิดเลยว่ายามันจะแรงขนาดนี้ เดี๋ยวนะ เธอเอาอะไรฉันกินเนี่ย ก่อนที่ฉันจะพูดอะไรออกไป ทุกอย่างรอบตัวมันก็มืดไปหมด แต่สิ่งสุดท้ายที่ฉันได้ยิน คือเสียงที่ดูจะคุ้นเคยมากที่สุด โอ้ โทษทีนะเพื่อน ฉันไม่ได้อยากจะทำให้เธอต้องเป็นแบบนี้หรอก แต่ฉันโดนบังคับน่ะ ฉันหวังว่าเธอจะเข้าใจนะ ฉันควบคุมมันไม่ได้อีกแล้ว บังคับอะไรกัน ปวดหัว เดี๋ยวนะ นี่ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย ตื่นแล้วสินะ ตื่นมาได้จังหวะพอดีเลยที่รัก เดี๋ยวนะ นี่มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมฉันขยับไม่ได้เนี่ย เดี๋ยวนะ นี่เธอมัดฉันไว้เหรอ ปล่อยฉันออกไปนะ นี่มันไม่ตลกเลย โอ้ สุดที่รักของฉัน เธอรู้ตัวไหมว่าเธอน่ารักแค่ไหน ตอนนี้สถานการณ์มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เพราะว่าชอบมีตำรวจมาเดินแถวบ้านฉันบ่อยๆ มันจะดีมากเลยล่ะ ถ้าเธอเบาเสียงลงหน่อยนะที่รัก แหกปากแม่งไปเลย เลิกเรียกฉันว่าที่รักสักที ฉันไม่ได้ชอบเธอสักหน่อย โอ้ที่รัก คุณกำลังพูดเรื่องอะไรอ่ะ ฉันไม่เห็นจะเข้าใจเลย ก็ฉันหมายความว่าฉันไม่ได้ชอบเธอไงยายบ้านี่ นี่มันไม่ตลกเลยนะ ปล่อยฉันออกไปเดี๋ยวนี้ งั้นก็มีทางเดียวแล้วสินะ ที่จะทำให้นายรักฉัน เดี๋ยวนะ ที่แกกำลังพูดบ้าอะไร ก็หมายความว่ามันมีทางเดียวนะสิ ที่จะทำให้นายรักฉัน มันก็คือ เธอต้องมาเป็นส่วนหนึ่งกับฉันยังไงล่ะ ฮะ ว่าไงนะ Bad End ที่2ส่วนหนึ่งของกันและกัน ดูเหมือนคุณจะปฏิเสธความรักที่เธอมีให้กับคุณ และดูเหมือนว่าเธอจะเสียใจมากที่ถูกปฏิเสธ เธอเลยทำการปิดชีวิตของคุณ และเอาเนื้อของคุณไปทำอาหาร เพื่อเอามากิน แล้วคุณกับเธอก็ได้เป็นผมไม่ต้องเล่าต่อนะ เอาจริงนะ เกมเนี้ยผมควรจะรู้สึกแบบระทึกหรือเศร้ากว่านี้นะ แต่ที่ผมไม่มีความรู้สึกนั้นเลยอ่ะ คงจะรู้นะว่าเป็นเพราะอะไร โอเค จากตอนแรกที่ผมคิดว่าตัวละครเอกเราเป็นผู้หญิง ตอนนี้ผมก็คิดว่าตัวละครเอกเราน่าจะเป็นผู้ชายแหละ ที่จริงมันเป็นผู้หญิงก็ได้แหละครับ เพราะว่าผมไม่ได้แบบว่าเหยียดเพศหรืออะไรงี้นะครับ แต่ผมรู้สึกว่าบทสนทนาผู้ชายอ่ะมันน่าจะเข้ากว่านะครับผม โอเค น่าจะเหลือหัวข้อสุดท้ายแล้วก็คืออยู่เงียบๆและตั้งสติ เด็กดี ฉันกำลังเผชิญหน้ากับอะไรอยู่เนี่ย สถานการณ์ตอนนี้มันเริ่มจะไปกันใหญ่แล้วนะ นี่ฉันกำลังฝันไปเหรอ หรือว่าเธอแกล้งฉันกันแน่ นี่เธอกำลังแกล้งฉันใช่ไหม หืม ไม่ ฉันไม่ได้แกล้งนาย ทำไมฉันต้องทำแบบนั้นด้วยล่ะ ฉันไม่เชื่อเธอหรอก เธอต้องอำฉันแน่ๆ แล้วแต่เธอจะคิดก็แล้วกันนะ ที่รัก บ้าจริง นี่มันบ้าที่สุดเลย แล้วเธอจับฉันมา เธอต้องการอะไรกันแน่ นี่มาถึงขนาดนี้แล้ว ยังดูไม่ออกอีกเรื่องไง เพราะฉันรักนายไง ชอบมาตั้งแต่ตอนที่เห็นนายครั้งแรกเลยนะ และนับแต่นี้เป็นต้นไป พวกเราจะได้อยู่ด้วยกันตลอดไป ฉันจะมอบความรักที่นายจะไม่มีวันได้เห็นจากที่ไหนมาก่อนอย่างแน่นอน และพวกเราจะต้องอยู่ด้วยกันตลอดไป ชั่วนิรันดร์ True N3 ชั่วนิรันดร์ดูเหมือนคุณจะได้ตัดสินใจที่จะอยู่กับผู้หญิงโรคจิต เพราะคุณคิดว่าการเถียงอะไรไปมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย คุณเลยเลือกที่จะอยู่เพื่อมีชีวิตรอด ใช่ คุณได้เลือกมันแล้ว โอเค เกมนี้ เนื้อเรื่องโอเค ภาพใช้ได้ ทุกอย่างโอเคหมด ยกเว้นไอ้หนูนั่น ก็เนื้อเรื่องนะครับผมเหมือนจะเป็นเกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งจะสังเกตได้เลยว่าเธอเนี่ยไม่สามารถควบคุมได้นะครับ เมื่ออยู่ต่อหน้าเราหรือไม่ก็แบบเธอคลั่งรักเราสุดๆจนแบบว่าหึงหวงแบบ อยากได้มาให้ได้อะโดยที่เธอไม่สนว่าสิ่งที่ทำอ่ะมันถูกหรือผิดนะครับ ก็เกมนี้ถือว่าดีหมดนะครับผม แต่สิ่งที่ผมยังขัดใจตัวเองอยู่ก็คือ สรุปแล้วตัวเอกเราเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงกันแน่ เพราะว่าคือตั้งแต่มีเรื่อง LGBT หรือว่าความหลากหลายทางเพศมาเนี่ย ผมเริ่มจะแยกไม่ออกแล้วนะครับว่าไอ้ตัวละครที่เราเป็นอยู่เนี่ยมันเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะครับผม ก็เลยควบสองเพศไปเลยนะครับ ทั้งชายทั้งหญิงนะฮะ ก็อย่าดราม่าก็แล้วกันนะครับผมไม่ได้เป็นพวกเหยียดเพศหรือว่าเกลียดเพศที่3หรืออะไรงี้นะครับผมก็สนับสนุนนะครับ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนะ ไม่ดราม่านะครับ